ฉันไม่ใหญ่เด้อ ใหญ่เมียนมันน้อย
เอาสวัสดียามเย็นครับ โอ้ เก็บเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเรา ฮะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ผู้ เก็บอะไรนะ โอ้ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีก อ๋อเก็บไอของออกจากเสาอีกครับ โอ้นี่ ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีก ยายนี่กี่ฮาเท่าไหร่ นี่ไอ้เรื่องนี่ใจนะ
เสาเอก
ฮะ เสาเอกจีไอ้โยรว่าเจนเจกี่ฮาเท่าไหร่
นะ
นี่เอาของออกเนี่ย
เอาเข้าของออกก็เขามอบให้ คนเอกขึ้นนี่แหละ
นี่
จ้า
อ๋อให้คนขึ้นเหรอ คนที่ไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> ได้กิน
คนจับกระไดได้กินอยู่
อ๋อคนจับอะไรได้กินใช่ไหม
เออตุยเจิดนะ
เยี่ยมเจือบ
เออ
เยอะ
เขาทำเสร็จแล้ว ไม่ต้องสร้างภาพหรอก
ไอ้นี่เลยบอกทำงานไม่เรียบร้อยแล้วผมมาเก็บงานแทน มาเก็บงานแทนไง เดี๋ยวเขาก็ต้องขุด เฮ้ยไม่ต้องขุดเดี๋ยวเขาก็นี่ผมก็เคลียร์เสมอเสมอนี่ เวลาเขานั่นมาเขาก็
อืม
แบบได้เลย
ยาย
ไหน
เอาเจ๊เรา โอ้นี่ มานเลยนี่
ยายจับประตูเลย
ยายบ้านเลยโอ้ย
550
50
เสือปรับเลย
0
5 5
วางไปหาเครื่องมือ
บ้าน55
มา
วงเดือน จับไอ้นั่นมาก็ได้พวกไอ้ค้อนอะไรมาตรงนี้ฮะได้เขานั่น
055
เอาไหมมัดสมตะซอร์ซัน
โอ้ยเรานี่ใหญ่กว่าเราหมูยาสิ
เต้าใหญ่
เรา
เดี๋ยววงเดือน
เอาสว่านก็ได้สว่านอยู่นี่มีแล้วนะ
ใช่ใช่ไปเอารถกระบะเรามา
เอามาทำไมครับ
นี่ไงยายรถน้ำมนต์ให้เนี่ย
สว่านน่ะ
เอา
ให้
ฮะ
รถเสารถไร
บอก เอาก็ดูเขาเอาเครื่องมือช่างมาอยู่
นั่นเลยเขาทำ
เอาจอบมาด้วยจอบ
มาย่างมาย่างมานี่เฮ้ย
เราไม่ค่อยถือหรอกมันหนัก
เอาตลับจะเล่น นี่ ที่ความเชื่อครับ อยู่เย็นเป็นสุขเด้อบ้านยายนี่ นี่เอา
154
ฮะ
154บ้านเลขที่
นี่นะ
จ้ะ
154เด้อ ใครที่อยากจะเสี่ยงดวงครับ ลองดู โอ้ นี่ช่างเป็นอาจารย์ด้วยเด้อนี่
เป็นอาจารย์เนาะ
ก็อาจารย์พร้อมเหรอ
เฮ้ย ยอดนักยอด
โอ้
น้อย
รู้
อ้วกนี่น้อย
โอ้ย นอกวับเลยอ่ะ
យកตุ้งเจ็บแต่
โอ้ย ไม่ปลาเด็ก
เฮ้ย
ยานมแต่
มาอยู่ตานู่นมัน ออมอยู่มันนี่
154 บ่ยายเมื่อกี้
550
ฮะ
หนึ่ง บ้านเลขที่นี้ 154
154
ยาย ยกแต่แดกตุ๊ก
บ้านเลขที่
เนาะ
เจ๊ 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 เจ๊ตะพอง
เจ๊
วัน
อูใหญ่นี่คือตัวแม่หน่อย ขนาดវា 550
เอาก็เรียกว่า 550 ไหนเลยเบอร์ 550 นะ
นี่ 550 มาติ้ง 550
เราเฮ้ย
ไหน งวดไหนพี่ งวด งวดไหน
550
งวดไหน
ก็งวดนี้แหละ
มามือ
1 กันยา
เลขถูก មួយគ្នាឯង
มา
មួយនេះ
មួយគ្នាឯង 550
หน่อย
តែបើដេញមកពី
មួយគ្នាนี่คือเหมือนกัน เดี๋ยวแปลให้ครับ មួយគ្នា เหมือนกัน
បើចេញពី បើពីក្រោម 550
โอ้ จัดไปเลย
បាត់បរត់ដកប្លុកមក
ใช่ จัดไปหนึ่งลัง ฮะ จัดเลย จัดเลย จัดก่อนเลยหนึ่งลัง
បរត់ដកប្លុកមកក៏លើទិញ
จะบ้ายังไงเจ้า
យីមិនក៏ទិញណាបានចូលជានេះ យាយក៏ថា 550 បានแล้วទៅនេះទៅនេះទៀតណោះ โอ้มาใจโนเนียเหลา สวยงามเลยเด็ก
เรามันรั่วเลยเรานะเฮิมเลยเรา
โอ้เหลาคือ
เฮิมเลย
สามหลังเลยเนาะ
เราละเฮิมเลยเรา
ไอ้สามหลังเลยเนาะ
อ้อเต่าเตรา อ้อเต่าเตรานี่ทำมารถมาโยมเองนี่
อย่าลืมผมนะ
ให้แต่ถูกให้แต่ถูก 3 ตัว
รางวัลที่ 1อ่ะเอารางวัลที่1เอา
ฮะ
ถ้าถูกรางวัลที่1เอา
ไหน
เนี่ย
พูดผมเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวคืนจานหนึ่ง
แค่นั้นนะ
นั่นแหละ
ถ้าถูกรางวัลที่1ผมขอเด้อ
อู้มันไม่ถูกหรอก
ผมขอเด้อ
ศูนย์อะไรขออะไร
ขอ500,000
โอ้ ควาย การซื้อลอตเตอรี่นะเขาบอกว่า 0.0% นะคนที่จะถูกอ่ะ มันไม่ค่อยมีถูกหรอก ก็ซื้อเสี่ยงไว้งั้นแหละเผื่อมันจะฟลุก เหมือนกับคนที่เขาเห็นไหมไปเก็บขยะ
ออกมาลงข่าวเนาะ อู้
สร้างบ้านให้ยายถูกลอตเตอรี่ที่หนึ่ง
คนชาวอำเภอบ้านกรวดถูกรางวัลที่1
สร้างบ้านให้ยาย
นายยอดชาย โอ้ หรือว่า YouTube ชื่อดัง ชายบ้านนา
นี่
นี่
ข่าวเลยแหละ เอาลงจริงๆเนี่ยสร้างบ้านให้ยายถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนี่อู้ลงเลยแหละ
แจ๋วเลย
เป็นแบบดังเลยแหละ
ดังเลยเนาะ
ถ้าถูกทำไงทำใจได้ไหม
คือระวังโน
ฮะ
ทำใจได้ไหมถ้าถูกลอตเตอรี่นะ
มือก็นี่โชนมารู้นะ <laughs> นาลีเขาได้มารู้หน่อย
อันนี้วัดอะไรนี่
นี่คือระดับ
ระดับ
ทำแบบไว้เวลาเราวัดก็วัดจากตัวนี้เลยไง
อ๋อ
ที่วัดจอกรอมเลยทางโยปนาโยปนา
เราวัดขึ้นบนลงล่าง
อ๋อวัดจากตัวนี้เลย
นั่นแหละเราไม่ต้องไปหาบ่อยไม่ต้องไป
<coughs>
เน่ปรึก็หมู่เวอทีมรับแต่ตะซอนาเวสรอด
เอาแล้วช่างนั้นทำไมไม่ช่วยเขาทำงานเลยนะช่างนั้นนะนั่นนะ
ช่างเล้านะ
เออ
เหนื่อยแล้ว
ช่างมันเถอะวะ
วิศวกะ คุณจบอะไรมาจบวิศวกะ
อ๋อนี่เราวัดอย่างนี้เลยใช่ไหม
นี่คือเทคาน
อ๋อนี่คือคาน
นี่คือคาน
นี่คาน
คาน
จะเอาดินที่ไหนเข้าเอาดินนี่ให้ท่า
ดินนี่แหละ
ขุดข้างๆนี่
เอาเดี๋ยวรถ
ฮะ
ร้านยายแกมีรถไถอยู่แล้ว ให้มันดันทางโน้นทางนี้ดันมาข้างๆนั่นแหละ
หลานยายมีรถไถป่ะ โอ้แจ๋วเลยงั้น
นั่นแหละนั่นแหละ ผมก็เอามาก่อนเดี๋ยวค่อยถ้าเราทำติดพื้นมันก็น่าเกลียดเนาะไม่มีขั้นไม่มีอะไรขึ้นมันไม่สวย เลยทำใจสูงนิดนึงไป หาดินทางนี้แหละ
นี่ดินข้างๆข้างหลังมันนะ
ระดับคาน
คานนี่ต้องเจาะไหม
เจาะครับเจาะทะลุเลยครับ
เจาะทะลุเลยเหรอ
เจาะทะลุเลยป่ะ
ไม่งั้นมันทรุด
นู่น
อ๋อ โอ้ ต้องเจาะทะลุเลย
รับน้ำหนักช่วย
สว่านเจาะทะลุเลย
เจาะทะลุครับ ทะลุเลย
คือพรุ่งนี้มาก็ต้องมาเจาะเทคานปุ๊บเนี่ยแข็งโป๊ก
เพราะข้างบนรัดหัวเสาแล้วไง รัดหัวเสา ข้างล่างก็รัด
ซอยผัง หรือเฉพาะอ้อม ซอยแบบเนี้ย
คานซอยทั้งหมด
ซอยหมดเลย
ซอยหมดเลย แข็งแรงดีเนาะ
แข็งแรง
มันแข็งแรงเนาะ
ไม่จับ ไม่จับ จับแบบนี้ เฮ้ย
แข็งแรงหลังคานเนี่ย
ถ้าไม่เทคานอะ มีทรุดอันนี้เนาะ
ทรุดเลย พอเทคานจับเหล็กเจาะทะลุ
ลด 10 เซนเนาะ
ครับ
หน้าลด 10 เซน เซนแหละ ไม่ต้องดินเยอะ
<coughs> อันนี้คือต่ำกว่า
ต่ำกว่า
ข้างหน้าลด 10 เซน ต้องขุดใช่ไหม
ไม่เป็นไร
ขุดนิดเดียว
นิดเดียว ลอกๆ เอา ขุดลงเลย ไม่ต้องเปลืองดินเข้าเยอะ
ไม่มีใครอยู่หรอก
ใครจะไปอยู่แล้ว
5 เซนเป๊ะ แต่ก็ได้จะปุ๊บ
ฮะ
ก็เริ่มอย่างเดี๋ยว 5 เซน
อ๋อ มันต่ำไปป่ะ เออ ใช่ เดี๋ยวแกเดินสะดุดเนาะ
เดี๋ยว 5 เซน
ใช่ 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 คนแก่ด้วย เดี๋ยวเดินสะดุด
เพื่อจะที่คนเจ้าอยู่จังโมกี่เพื่อกระเบื้องตัวติดก็พวกหลัง
แกไม่มีกวนเจ้าป่ะ
มีแต่เจ้า
อ๋อ ไม่มีลูกหลานเลย โอ้ ทีนี้ก็ได้สูงเท่าบ้านหลังอื่นๆ เนาะ นู่นนะ ก่อนแกก็อยู่ต่ำๆ เลยเด้ เอา
នោះហាំធំប៉ិនប្រទេសយាយនោះហើយ នោះធំប៉ិនប្រទេសយាយ ល្វែងប៉ិនហៀទេ ប៉ិនហៀ
เท่าไหม
เท่า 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 ល្វែងប៉ិនហៀ
แสดงว่าพี่ก็นอนอยู่บ้านจรวยเลยวะ ฮะ
จรวยก่อน
บอ ช่วงนี้จะอยู่นี่ดูแลให้เสร็จเลย
ดูก่อน ดูสถานการณ์
ดูสถานการณ์ อ่ะ ติดตามชมได้ที่ช่องพี่วุฒินะครับ แกก็จะอยู่อัปเดตให้ดูนะครับ การทำงานของช่างทายครับ สร้างบ้านให้คุณยายครับ คลิปนี้ผมก็ลาทุกท่านเท่านี้แล้วกันนะ สวัสดีครับผม